ไฮไลท์บันเทิง โอ้ยไม่ลืมอะไรใช่ไหมเนี่ย <laughs> การเวลางานใบเหนียครั้งนี้เนี่ยนะ ทุกคนจะต้องจึ้งกับความสวยของฉันแน่ <laughs> เลยใครโทรมานะ ฮัลโหล
ถึงไหนแล้วเธอ ฉันมีเรื่องจะเมาจ้า เมื่อกี้ประธานรุ่นโทรมาบอกว่า
อ่ะ
งานคืนนี้มีเกมด้วยนะ ถ้าใครมีความลับของเพื่อนมาเล่าจะได้เงินรางวัล100,000 บาท จึงปะรีบมารีบมา เดี๋ยวถ้าฉาโดนขึ้นเวทีนะ เตือนไว้ก่อนบุยบุย
โห จึ้งเลยอ่ะขนลุกเลยนะเนี่ยฉันกลัวนะเนี่ย จะมีเรื่องฉันมาแฉไหมวีรกรรมยิ่งเยอะอยู่ซะด้วยไม่ได้เตรียมตัวมาโดนแฉด้วยอ่ะโอ้ยใครคิดว่าจะไปเจออะไรแบบนี้เนี่ยโอ้ยใจบดีเลยการเวลาฮับบันไดฮับบันได สวัสดีค่ะคุณผู้ดูอยู่กับปอเปี๊ยะการเวลาในไฮไลท์บันเทิงเป็นใครจะรับได้ล่ะคะ feel แบบไม่ได้ตั้งใจมาโดนแฉเหมือนกับหนุ่มป๊อปปองกูลที่มาในรายการ Face Off แฝดคนละฝาเจ้าตัวนี้นะคะถึงขั้นเอ่ยปากไม่นึกว่าจะมาเพื่อโดนแฉโอ๊ยเอ็นดูอ่ะ
สุดๆ แยกไม่ออก ไม่มีจุดไหนที่ต้องแยกออกเลยเนี่ย ผมยังไม่รู้ว่าว่านธนกิจนี่คือ AI หรือตัวจริง
เออขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม จาวิสผมคือจาวิส
อืม
ครับ
คิดว่าใครเนี่ยจะสามารถมาเป็นแฝดเราได้
เอาจริงผมเป็นคนเพื่อนไม่เยอะนะ ถ้ามาตรงนี้สองแล้วเนี่ยก็เหลืออีก
หมดแล้วนะ
เหลือแค่สองสามคน
เลยสองสามคน
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เดาเนี่ย ถ้าจะเป็นคนอื่นมาก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเลยเปิดมาก็คือ
อ๋อ
introvert คุยไม่รู้เรื่อง
ความลับพี่ป๊อปเยอะไหมคะ
รายการนี้จำเป็นต้อง on ไหมฮะ
<laughs> อ่อนสิ
ตอนแรกไม่รู้ว่าต้อง
อ๋อสิออนเขาประมูล
มีความลับมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขามีความลับนะในรายการน่ะ
ผมนึกเป็นรายการมาถึงก็แค่โชว์ว่า ตอนนี้ Workpoint นี่ศักยภาพก็มาถึงการที่แบบทำ AI อย่างนี้ได้
ชวนระบบ
ผมไม่นึกว่ายังกลับไปสู่การแบบพูดถึงความลับ
ล้วงความลับอีกเหรอ
เออมี
เนี่ยเวลาดูรายการดูไม่ละเอียด
ดูไม่ละเอียด
รับงาน
ดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะเรียกเราไปเล่นรายการนี้สักที ตอนนี้ก็สมใจแล้วได้มาเล่นแล้ว
พี่มายกลัวไหมว่าเขาจะเอาเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครรู้มาแฉเราแค่ไหน
ก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะคะนิดนึง <laughs> ถ้าใกล้มาก
ความลับเราเยอะป่ะ
ก็เยอะ <laughs> ก็เยอะค่ะ ก็ฝากชมนะคะ รายการ Face Off นะคะ ก็มาช่วยลุ้นไปกับไมค์นะคะ ว่าใครจะมาเป็นแฝดของไมค์แล้วก็จะเหมือนไมค์เป๊ะแค่ไหนนะคะ ติดตามได้ใน Face Off ทาง Workpoint นะคะ
เชื่อค่ะว่าเสียงหัวเราะของสาวมายไม่เหมือนใครเลยจริงๆค่ะจะใช่คนใกล้ตัวไหมนะมาลุ้นคืนนี้ใน Face Off แฝดคนละฝาพรุ่งนี้จะพาไปบุกไปส่องกองที่ไหนรอติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิงสวัสดีค่ะ ฮัลโหลแกฉันท้องเสียฉันไปไม่ได้หรอกอ๋อ